ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราษฎร์เรืองสุขนะครับหรือว่าวัดมาบลำบิดนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมากราบนมัสการพระเกจิขึ้นชื่อนะครับตอนนี้เรียกว่ามาแรงเลยทีเดียวนั่นก็คือหลวงปู่ฮกนั่นเองนะครับเราจะไปกราบนะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปกราบกันที่กุฏิหลวงปู่เลยครับแล้วก็พร้อมกับขอพรอันเป็นมงคลจากหลวงปู่ด้วยครับไปพร้อมกันเลยครับ
ธรรมดาวัดใจไม่ธรรมดา วัฒนธรรมของชาติพุทธประวัติของพระศาสดา
ทำมาเมื่อวานเลย <laughs> เรียบร้อยมาถวายหลวงปู่ให้ให้หลวงปู่เก็บไว้เป็นเป็นสมบัติของหลวงปู่ของวัดด้วยนะฮะเป็นนะฮะ อ่าแล้วก็ถวายปัจจัยร่วมสร้างพระอุโบสถกับหลวงปู่ด้วยนะ ใส่ไว้ในนี้หลวงปู่นะ ฝากดูด้วยนะพี่นะ
ลองก่อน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 อ่า
ไม่ จะดีเลย
ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ลองก่อนเลยครับลองก่อนเลยครับ อ่าลองดูสวยไหมเป็นไงปูมอง
โอ้
โอ้ยาว
คล้องให้ปูดูครับ
คล้องยาว
โอเคไหมของปูสวยฮะ
หลวงปู่สูงอ่ะรูปร่างสูงเนี่ย
สวยครับสวยของปู
อ่าเป็นเม็ดในสวย อ่า
อันนี้เขาถวายหลวงปู่
ครับครับ
ถวายหลวงปู่เลย
เอ อถวายหลวงปู่
ปูไงให้คล้องดูไงมันสวยไหม
หลวงปู่เอาไว้ใช้เป็นสมบัติของหลวงปู่ของวัดเออ
เออ
เก็บไว้เลย
ไม่ใช่ใครให้ไปนะหลวงปู่
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ได้เลย
ต้องนี้ก่อนหลวงปู่อันนี้นิมนต์เนี่ยเป็นสมบัติของหลวงปู่เป็นสมบัติของวัด หลวงปู่จะมอบให้ใครไม่ได้เพราะมันเป็นสมบัติของวัดนะหลวงปู่นะ อ่านี่พยานเนี่ยมีทั้งฆราวาสทั้ง ผู้ดูแลครบเลยหลวงปู่จะไปให้ใครไม่ได้เพราะนี่เป็นสมบัติของวัดมาบลำบิดวัดราษฎร์เรืองสุขหลวงปู่ห้ามให้ใครเด็ดขาด
เออเฮ้ย แล้วถ้าเกิดคนมาเขามาถวายให้แสนหนึ่งอะ
ให้แสนหนึ่งก็เอาดิทำบทนี่อนุโมทนาเลย
ทำโบสถ์อะ เออให้เขา
ถ้าเกิดเขา
อันนี้
ไปเลยนะ
มาจองถ้าเกิดเขามาจองหน้าบันถ้าอันหนึ่งสองแสนบาทให้เลยไหม
ไม่เป็นไรอันนี้ อนุโมทนา ได้แสนสองแสนผม
โอเคบูให้ได้ครับ
อนุโมทนาจริงๆหลวงปู่ เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับ แปดสิบหกนะครับไม่ได้ใบ้นะครับบอกจะจะแปดสิบหกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยหลวงปู่ก็ มีโครงการในการจัดสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะครับเนื้อเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับหลวงปู่
เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเหลือยี่สิบกว่าไร่แบ่งไปโรงเรียนแบ่งไปอนามัย
ครับ ครับ
ห้าสิบไร่แบ่งทั้งหมด
โอ้โหแบ่งให้หมดเลย <laughs> แล้วพระอุโบสถเนี่ยที่สร้างใหญ่ขนาดนี้เนื้อที่ประมาณสักเท่าไหร่หลวงปู่
ก็ประมาณตรงนี้ทั้งหลังเก่าหลังใหม่นี่ประมาณไร่
ครับ ไร่หนึ่งนะโอ้โหถือว่าใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอันนึงเนี่ยในเขตบริเวณพื้นที่ ที่วัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนที่มีประชาชนอยู่กันอย่างค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องจำเป็นต้องสร้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าชาวบ้านชาวช่องหรือว่าพระภิกษุสงฆ์จะได้นำมาใช้ภายในพระอุโบสถแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างเรียกว่ามาประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะฮะภายในวัดมาบลำบิดแห่งนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างจัดสร้างนะครับหลวงปู่ตอนนี้สร้างไปแล้วเสร็จประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับหลวงปู่ครับ
เราก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะฐานฐานรากด้วยอะไรด้วยเรียบร้อยนะครับผม
อ่า ใช่
นะฮะแล้วก็มีชาวบ้านเขาก็มากราบหลวงปู่กันแทบจะทุกวันทุกเวลาเลยทีเดียวนะครับแหมนะวันนี้ก็มีโอกาสได้มากราบนมัสการหลวงปู่แล้วหลวงปู่นี่ก็อธิษฐานให้แล้วนะประคำนะโอ้โหหลวงปู่นี่ดีใจมากเลยนะแล้วก็เราก็ดีใจด้วยเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจที่ทีมงานของเรานั้นได้สร้างทำมานะถวายหลวงปู่นะครับผมตอนนี้ต้องขอกราบนมัสการหลวงปู่ครับ
วะอายโยโน วะ
สาธุ ชมครับเรามากันที่วัดราษฎร์เรืองสุขหรือว่าวัดมาบลำบิดนะครับวันนี้ก็คงจะได้ พรดีๆจากหลวงปู่ฮกไปเป็นที่เรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับอ่ะ ส่วนจะมีพระเกจิอาจารย์ท่านใดที่เราจะไปหาอีกก็ต้องคอยติดตามชมในรายการของเรานะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีดีกว่าครับไปก่อนครับ